อืมพี่น้อง ตอนนี้สาวสุนีกำลังต้มหน่อไม้จืดแล้วพี่น้องเอ้ยน่าสิจืดแล้วแหละหากบ่ได้ซีมหากคิดว่าจืดแล้วแหละน้ำจนบก นี่เราก็สิมาเตรียมแกงเลยเบิ่งซีมมันก่อนเด้อจ้ะอืมแซ่บอืมแซ่บนัวเพราะว่าใส่เกลือน้ำตาลแป้งนัวอยู่ในต้มนี่นะพี่น้องอื้อหือมันเฮาแกงออกมารสชาติมันก็สิดีเลยบ่ยากปรุงน้อยๆโอเคเลยเฮ็ดตอนแบบอืมเน้นๆนะคะสิมาใส่ได้สิมาแกงอยู่เฮือนกับพี่น้องสิห่อเมื่อเพราะว่าลืมข้าวเบื่อพี่น้องจ้ะเช้านี้ต้มแล้วต้มแล้วแล้วสิเอามาแกงอยู่บ้านเด้อค่ะพี่น้องไปตามมาเบิ่งเลยอยู่บ้านน้องเด้อฟาดนางใส่เสื้อว่าแม่นยามหนาวพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้า
เข้าครัวกับน้องฟ้าเบิ่งสิให้เบิ่งพี่น้องจ้ะแม่กับลูกเฮ็ดคนละแนวแม่นีก็จะแกงหน่อไม้นะคะ เมนูแม่นีน่ะต้มไว้แกงแล้วก็ใส่มักอื้อใส่เห็ดพี่น้องเอ้ยเตรียมมาแต่นาสาวจุมนี้ว่าสิแกงมาแต่นาแล้วแหละอันลืมข้าวเบื่อพี่น้องจ้าลืมข้าวเบื่อก็เลยแบบเฮาก็เลยแต่งไว้เนาะเต็มถุงยางเลยเนาะแนวผักเฮาแล้วก็จะเป็น
หัวละห้าพัน
อันแกง อืมหาพันแม่ซื้อให้มื้อน่ะก็สองหัวใส่ผักขะแยงพี่น้องน้องผ้าใส่ผ้าจะเฮ็ดพี่ช่างกินเคลงเคลอดเพราะว่านั่งเป็นกระเพาะพี่น้องเอ้ยลำไส้อักเสบน้องฟ้าใสน่ะลงไปขายของตลาดได้อยู่พ่อเลยที่ลูกซ้ำนี่นะสิกินหลายแท้ก็ไว้มืออื่นมือฮื้อไว้มือใหม่
ตะวันกิน ตะวันกินเป็นมักเออ
พอแล้วซ้ำนี่นะ อย่าต้มหลายต้มพอดีแบบมันบ่เบื่อหั่นนะต้มมื้อละน้อยละน้อยถ้าหาต้มหลายบาทเดียวทีเดียวเฮาก็เบื่ออาหาร
ซื้อคนละหาดเลย
มาสานต่อที่ตำข้าวเบื่อจ้ะบัดนี้น้องไผ่เอ้ยมาสอยพี่ตำข้าวเบื่อหน่อยตำข้าวเบื่อให้พี่หน่อยพี่โคกตัวนี้เอาหน่อยได้ย่างให้ตั้งกล้องไว้ได้หาเห็นว่าป่าลุง
จ้านี่ทำไมยังเนี่ย
น้ำไม้เลี้ยงน้องกับน้ำไม้อันนะเดี๋ยวสิอันอ้าว
สบายดีจ้า
ปลาแดกปรุงเจ้ามีอยู่
ไม่มีค่ะ
นะไอ้บางมันเอาไปซะเฮา
เขามีปลาเด็กแม่แล้วเขาบอกเอาปลาเด็ก
ปลาแดกยัง
ปลาแดก ไปจ้ะ
เอาในนี้ใส่นะ มันแสบอยู่บ่เลย
กระแซ่บ
จืดเลยนะพอสิมาแกงอยู่นะ
จะใส่ปลาเด็กอันนั้นนะมันมีต่อ
ฮะ ปลาไข่ มันมันน่ากินอย่างนี้ โอ้โหมีหอยเล็ดไข่ว่าสิไปหายาแกงป่นหักมันบ่พอมันจุ่มหน่อยโพด มื้อหน้าก่อนฮะเอามาในแม่มาแกงใส่กันเฮ็ดปัวก่อนนะ เฮ็ดก็คือมาหม่องละน้อยแน่ละน้อยแน่ละน้อยแท้ ต้องใส่บ่ต้องใส่อันข้าวเบื่อลายปานใดเด้อบ่ต้องใส่เบิด พอดีแซ่บ คันใส่กระเบือขุนอีตุ้ยแล้วผัดบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย ไปเฮาสิเอาตัวนี้ไปข้างก่อนเด้อ เดี๋ยวเบิ่งน้องไผ่ไปก่อน
อันนี้ก็จะเน่าเนาะเปื่อได้แกง หรือว่าจะเอาเมื่อหน้าอ่านก็ ยังไม่นอน
พอถือฮ้อน มีแต่ผักอัน นั่นเปลือกเน่าเบิด
กับเน่าไม่ยังวะ ก็นะไม่เปิดไฟเลย
อืม ใส่ผักขะแยงแซ่บๆสิแกงสุดสีมือน้องสาวหล่าสุปนีเลยพี่น้อง
หอมผักขะแยง
ยามมื้อแลง กินข้าวนำกันเด้ออ้าย
ไข่เด้ท้องแกงน้อง
อันนั้นน่ะเฮ็ดตอนน้อยๆลูกเลยมันฟูขึ้นมาคัก
เห็ดหยังเห็ดหยังกิน
อันอันนั้นต้มจืดนางหั่นแหละ อะไรคุณพ่อเอ้ยคุณพ่อก็มาค่ะโอ้ย
เพื่อสอนจะอยู่กกเช้ากูเด้อ
พ่อ ยิ้มใส่ปลาลุงดูสบายดีปลาลุงอยู่ใส่อีพ่อนะ ใส่คุณพ่ออ่าใส่สีเหลืองเหมือนกันกับลูกเลย
สีเหลือง วันนี้วันอะไร
เสื้อสีเหลืองคือว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆบ่หนูหรือใส่เอสบ่
มีสีเดียวจ้า สีเหลืองมีสีเดียว
เรื่องตัวนี้ตัวหยาดกันกับ
มีสีเดียวเฮาปื้อจับทับอิดแหละ
สีเหลือง
เฮา
มักหลายๆสี
บ่
เอาใส่จนเบิดเลยนะ
รุ่น บ่ รุ่นอันนี้ตอนนั้นนั่น มีสีเดียวนี่แล้วไอ้ปื้อกับจับเฮากับจับจับพร้อมกัน
ตำเร็วๆหน่อย
จับพร้อมกันไอ้ปื้อเสียสละให้เฮา
มันจะสุก
มันมีสีเดียว
ไม่ได้มาพริก
ตัวเก่า
มื้อนี้เฮ็ดกินกับสาวๆพี่น้องเขามาแต่เว้นแน่ มื้อนี้เขามาแต่เว้นแล้วมาแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยลืมลืมมันเขาเบื่อ ลืมเขาเบื่อก็เลยเขามาแต่เว้น
เขาบ่เอาตัวใหม่
ว่าสิเอาเขาเมื่อ จากกินนี่ได้หันเอาไปเมี่ยนที่เอาตัวนี้เอาตัวใหม่
ตัวใหม่
ตัวเก่ามาใส่ป้าเจ้าน่ะสิเฮ็ดยาวอลาดอลาดเป็นนั่นนะลูก น้องฟ้ามักยาวพี่น้องเอ้ยสิได้แต่น้อยๆยาวๆ <laughs> โอ้ยโอ้นางกันละเอียดละออยเฮ็ดน้อยๆยาวๆว่าซั่นเพิ่นสิต้มจืดเบิ่งข้าวให้ดูลูกพอสวยก็สวยเด้อสวยแล้วใส่ติ๊บให้แม่นำจังบ่ได้ยากจก
พ่อสวย
พอสวยบ่สวยติมันจะว่าโคตรแหละนะเฮาไปเบิ่งกัน
เออคราวเดียว
จองได้หนูจอง
ขาดสะพอ
อืม อืมว่าอยู่
เยี่ยมน้ำสเก็ต
โอ้โห พี่น้อง นี่หรือ แกงหน่อไม้หรือแกงเห็ดกันแน่ แกงเห็ดฟักทองหน่อไม้นะคะ แซ่บๆนำกันนะจ๊ะพี่น้อง
เนี่ยเราที่เป็นแบบนี้
แครอทนะถืออยู่หัวห้าพันเฮ้ยแต่แซ่บพี่น้อง
ใช่ช่วยเขาแน่
กินหลดและหยำกิน
เดี๋ยวตัวนี้ที่
อ่ะมาสิหันมามาลองสิ แครอทเปิดไฟมันเหรอแซ่บเนาะ
หวาน
หวานแซ่บแต่พ่อกระต่ายมันกิน
หมอน้อยๆ
หมดแล้วพี่น้องบอน้อยผมไปจัง
ก็น้อยแหละ
ให้เอ้ยแล้วเดี๋ยวมาช่วยเขาให้นี่เด้อ
แม่ต้มจืดใส่หมักอือก็ได้เลย
ได้แมวมัน
จะก็ลงไปซะ
เอาแมวห่วงเนาะ
เอาเท้าขึ้นมาเอาอย่า
ไปเรียกเอามาเลย
ไปล้าง
เอาไปเอาบาทนี้พี่น้องเอ้ยน้องฟ้ายาบ่ล่างก็ได้ท่านละใส่ยังปลาแดกปลาน้ำท่านละใส่เมตูสิ
ล้างแล้วเนาะมันสิได้กินใบยะนาง
ฮะ
มันก็ได้กิน
กินผักกะแยงกินอันผักอันนั้น
ใบยะนาง
เออกิน
คือเห็ดเผาะเนาะ
ไม่ได้พอเอาละน้อยน้อยอันนี้
เอาเบื่อนะคะ
เขาเวลาเขาใส่น้ำหลัง
เบื่อแล้ว
ดีมากเลย ตองเอาปลาแดกมาตองกันด้วยพี่น้อง แป๊บนึง ไม่ใช่ปลาแดก กุกเรือกุกแดงได้เด้อ กุกเรือกุกแดง กุกเรือกุกแดงกุกเรือกุกแดง
<laughs> แดงก็แดงจนเบิด เอาตัวเหลืองหั้นแหละ ตัวเหลืองต่างหมู่
โอ้แล้วแบ่งขายบักหลายกันยังหลายเติบเนาะ
ขายแล้วบ่ ขายแล้วบ่
ยายก็ขายอยู่เรือน
ใช้เนี่ยตองนะหนู
ยายขายอยู่กันเจ็ดสิบพันเฮาลงเงิน
เออ ให้เราขายขายอยู่เพื่อนน่ะนะได้กว่ายายนะ
ก็นั่น
เฮาเอา
เรา
แหละ
ลง
มาน
เอาลงอะไรวะ เอาลงสี่จาน
ได้ขายอยู่ สิได้อันปลาเค็งอัน เขาเบิ่งเด้อ ปลาลุงดีสันสิบ่เฮ็ดหยังสันสิเฮ็ดปลาแดกเบิดเว้าแล้วปลาแดกก็ลืมเอามาใส่อันห้ำนี่นะ
ปลาแดกปลาซิว
ไอ้บางพยายามมื้อเนี่ยก็ได้หาหกโตก็เป็นปลาแดกเบิด
บ่มี บ่มีปลาซิว
ปลาข้อพอเออ หาตาย ปลาข้อก็ตาย
<laughs>
ถูกแล้วตายโล
ก็ตายแต่ว่าปลาข่อแฮ่งตายง่าย
อืม ปลาข้อกับปลาอันนั้นเหอตายง่าย ตองปลาแดกใส่ก่อนพี่น้อง
หอมเดะ
กบอีเข่าเอามาซื้ออยู่ในตลาดโล ขีดละสิบบาท
โลละร้อยเขียนละสิบบาทจะได้
จนมากกับแม่อีวุ่นเขาจะได้สิบทงแล้วก็บอกพ่อแล้วก็มาเอาเฮา
ปลาพี่น้อง อืม
ลงเจ็ดถุงของเฮาเจ็ดถุง กระลุกเขาถุงหนึ่ง
น่ากินมากนะคะ
เออเอาอีกแม่เราเห็ดเลยก็ใช่นั่นแล้ว
โอ้โหย โอ้โห
หอมเด้
เอาว่าหายเอาปืนมามันแก่แล้ว
สุดสีมือเลยอ่ะไม่ยังไว้น้ำเฮาก็ได้
ฮะ
เอาไว้น้ำเฮานี่เดียว
นี่แหละเนาะ
เจ้ากินเขา
เอออันเดียวกันนั่นแหละ
เจ้าน่ะให้แต่สองดองทั้งบ้านเทิงกับย่าเนาะ
เจ้ากับเฮาฮะ
ไม่ใช่แม่ชุเจ้ากินเขาเจ้าเดี๋ยวเจ้าเขาเดียว
อาปื้อกับเฮาก็ทำกันหั่นแหละเจ้าก็เอาไว้สิหลายๆแน่ฮอดมือมันเราก็เอาน้ำ
นะ ไป
ก็บอกเราไว้อาปื้อ เอาไว้เองเฮาน่ะนะ สิไปสิได้คันเราบ่มาเฮ็ดนำเจ้า
ก็ยังสิอันนั้นอยู่ยังสิไปเอาอีกกันสิทำบ่ทันแล้วก็แม่นเอาตัวนี้ไว้
บ่แล้วเอาไว้แน่ได้
ตัวนี้แล้วไว้มันสิบ่ทัน
เออ
เอาอ่ะ ทางเบอร์เพิ่นนั่นมาแบบมามา
แม่ซีมให้หนูแน่
มามาง่ายเบิ่งมันก็ยังหลายเติบ
แม่คนซีมให้แน่แม่ อีแม่แม่มาคืออ่ะ
อ่ะ เขาโก๊ก
ไปมาง่าย
เขาดีได้มาใครเบิ่ง
ซีมอันคนให้แน่
เขาเจ้าอ่ะยังหน่อยหนึ่ง ยังมักหลายเติบ
คนให้แน่คนพักขึ้นมาให้แน่
มันก็เป็นปัด
เอาผักหอมขึ้นมาให้แม่มาคนให้
เพื่อพื้นให้กัน พวกนั้นพวกนี้ช่วยกัน ดองทั้งหมดนี่กินบ่หอยกินนั่นแหละเราอ่ะ
บัตรผลทันบ่
ให้เด็กน้อยแว่ให้เรา
ดองบัตรผลทันไปนะบ่
ทัน
เออเขาขึ้นมาอย่าลืมไปเอาหมากกันลำไยเด้อ
มื้ออื่นเขาจะไปเอาหนังก่อน
เอาเมื่อสู่เอาคันสิแว่พ่อใหญ่เสิร์ชแล้วเอาเมื่อให้เราเลยบังลำไยนะแม่เอาเมื่อเผื่อเราเลยพ่อบ่แม่
อือเพราะ
บ่อยากเฮ็ดเข้มนะ
พี่น้องโอ้ยอายุก็ยากอยู่
เฮาบ่อยากเฮ็ดเข้ม งามแหละอุ้ยมันงามงามหนึ่ง งามกว่าเฮาอีกลูกสาวอ่ะ อืมหอมเลยพี่น้องแซ่บแล้ว นี่โอเคเด้อพี่น้องเดี๋ยวสาวสุปราณีก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนบาทนี่สิตักสิแบ่งเอาซะก่อน ดีมีแฮงโอ้โหตา